หลังจากที่เราได้ผักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นำมาล้างทำความสะอาด ตอนนี้ผมเพิ่มมะเขือเทศลงไปนะครับ แล้วก็ผลไม้ที่ผมใช้วันนี้ ช่วงนี้มีแก้วมังกรนะครับ ผมจะใส่แก้วมังกรลงไปด้วย ลูกค้าคนไหนนะครับ หรือว่าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ต้องการหัวบีทรูทสดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ รวมถึงมะเขือเทศด้วยนะครับ สองชนิดนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูผักปั่น ไม่งั้นไม่แซ่บไม่นัวนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปปั่นกันเลย สำหรับใครนะครับที่ไม่มีผักเคลสด หรือว่าไม่สามารถหาซื้อผักเคลสด ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สวนผักดอยโอเคของเรามีผลิตภัณฑ์ใบผักเคลอบแห้งนะครับ ซึ่งได้ประโยชน์เหมือนกับทานใบผักเคลสดเลยนะครับ 1 ช้อนชาเทียบเท่ากับเราใส่ใบผักเคลสดถึง 50 กรัมนะครับ เพียงพอแล้วสำหรับ 1 แก้วนี้นะครับ แล้วนำไปเติมกับพืชผักอื่นๆที่เราหาได้ในพื้นที่นะครับ จิ้มเข้าไปในตะกร้าเลยนะครับ สำหรับผงผักเคลออร์แกนิก เอาไปทำเมนูสุขภาพได้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นหรือโรยบนอาหารได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องพงผักดอยโอเคด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ จากช่องของเรา ไปครับ เพื่อสุขภาพ